ถอยอุปกรณ์ทำมาหากินอีกเครื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องใช้สำหรับ ขายประกัน เทรดหุ้น ฟัง YouTube คุยโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เอาไว้ไลฟ์สดด้วย ก็คือสมัยนี้เราสามารถ multitasking อะค่ะ ทำหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน โดยที่มี AI เป็นลูกจ้างนะคะ ข้าเจ้าก็มีมือถือเป็นลูกจ้างทั้งหมดตอนนี้รวมแล้ว 9 เครื่องนะคะ 9 เครื่อง เพราะว่าจะทำให้เราสามารถที่จะหาเงินหาทองได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน เพราะว่าปัจจุบันเราต้องสร้างตัวตนผ่านออนไลน์ แล้วเราสามารถที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักเรานะคะ การที่เรามีจำนวนมนุษย์ที่รู้จักกันมากที่สุด คนนั้นมีโอกาสหาเงินหรือสร้างอะไรก็ได้ที่จะทำให้ตัวเองมีรายได้นะคะ เพราะว่าทรัพยากรมนุษย์เนี่ย มันคือสิ่งสำคัญนะ ที่ไหนมีมนุษย์ที่นั่นมีตังค์นะคะ ดังนั้นนะคะ เราสามารถสร้างเครือข่ายนะคะ สร้างรายได้ผ่านออนไลน์นะคะ ระหว่างทางข้าเจ้าขายประกันเทรดหุ้นไปคุยโทรศัพท์ไปนะคะข้าเจ้าก็ ไลฟ์สดไปด้วย มันมีหลายแพลตฟอร์มนะคะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะทำให้คนรู้จักเรานะคะ โดยผ่านออนไลน์นะคะ ดังนั้นนะคะ ออนไลน์ทำให้เรา ใช้ชีวิตได้อย่าง smart นะคะ แล้วก็หาเงินได้หลายช่องทาง เรียนรู้ฟัง YouTube ไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย ทำงานไปด้วย มันสามารถใช้ ระดับสมองของเราร่างกายเราได้หลายอย่างเลยนะคะ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ใช้สมองได้ไม่ถึง 10% เลยค่ะ จริงๆ สมองเราเนี่ยมีศักยภาพที่สูงมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องหาหนทางที่จะดึงศักยภาพของสมองนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ เนี่ยข้าเจ้าก็สามารถอยู่กับที่นะคะ ฟังเพลงฟัง YouTube หาเงินทำงาน คุยโทรศัพท์ มือก็ทำ พิมพ์ดิกไปด้วยแชทคุยไปด้วยทำข้อเสนอลูกค้าทำคลิปทำนู่นทำนี่นะคะ เราสามารถทำหลายเรื่องในเวลาเดียวกันแบบ multitasking โดยมี AI เป็นเครื่องค้นทาง <laughs> ทำไมความจำดีจังเลย ถามอะไรก็ตอบปุ๊บตอบแป๊บได้ทันที ข้อมูลอะไรก็ส่งได้ให้ทันที จริงๆจำอะไรไม่ได้ค่ะ จะเขียนชื่อใครแต่ละทีต้องเอามือถืออีกเครื่องมาดูนะคะ ว่าสะกดยังไงนะคะ จำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยเวลาจะทำอะไรต้องทำทันทีนะคะ แล้วก็ถ้าขาดมือถือปุ๊บ สมองไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็ใช้วิธีจัดระบบเอกสารนะคะผ่าน AI ค่ะ แล้วก็ วางแผนการเดินทางวางแผนการใช้ชีวิตล่วงหน้านะคะ ผ่าน AI เป็นเลขาช่วยจดจำนะคะ แล้วก็ เวลาไม่เข้าใจอะไรถาม ChatGPT ตอนนี้มันมี Meta นะคะของ Messenger Facebook อะดีมากๆเลยนะคะ ถามอะไรก็ตอบตอบแล้วเป็นมีเหตุมีผลด้วยทำให้เราสามารถไปคุยกับลูกค้าหรือสามารถไปคุยกับคนที่เราจะไปคุยเรื่องนั้นๆน่ะแต่เราไม่รู้เรื่องอะ คุยกับ ChatGPT ให้มันคุยให้เราฟังก่อนนะคะพอเราไปเจอคนคนนั้นแล้วเพื่อคุยเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามที่เราไม่คุ้นเคยค่ะมันจะทำให้เราดู smart เราดูฉลาดนะคะดังนั้นน่ะค่ะเราต้องสั่งการ AI นะคะเหมือนเรามีพนักงาน1คนนะคะอย่าไปโทษว่าเออทำไม AI โง่จังเลยเพราะ AI เป็นทาสของเราค่ะเราจะต้องแบบคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้พนักงานคนเนี้ยเข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อสารนะคะคุณต้องสื่อสารกับ AI ให้เข้าใจคุณจะถามอะไร ChatGPT เนี่ยคุณจะต้องคิดว่าเหมือนคุณจะถามพนักงานคนหนึ่งอะแล้วให้พนักงานตอบตามที่คุณอยากได้อย่างเงี้ยค่ะคุณต้องตั้งคำถามให้มันถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะไม่ใช่ว่าไปล้อเลียนตัวAI ไปด่า AI อย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็เปลี่ยนมาซื้อ Samsung นะคะ299นะคะหาเงินหาทองให้เราได้ตั้งเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะนี่ก็ใช้ของ Samsung มือถือเครื่องไม่กี่พันเนาะมันก็ทำให้เราหารายได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีความรู้ความรู้สมัยเนี้ยคุณสามารถเดินไปฟังไปเนี่ยค่ะหูไม่ว่างเลยอีกข้างหนึ่งก็ฟังเพลงนะคะสมองมันก็ไม่ล้านะคะแล้วก็มีน้ำดื่มมีอะไรพกติดตัวไว้มีอุปกรณ์เดินทางไปไหนมาไหนเสบียงเพียบนะคะ